ผมเชื่อว่าความกตัญญูรู้คุณของผู้มีพระคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุคคลไม่ว่าจะเป็นองค์กร หรือว่ามีส่วนในสังคมที่เรามีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือได้เนี่ยผมคิดว่าล้วนแต่เป็นสิ่งดีๆที่น่าจะอยู่ใน จิตวิญญาณของคนที่จะเป็นคนดี แล้วก็ปรารถนาดีต่อคนอื่นครับ ในชีวิต ทำงานเนี่ยเกือบ 8-90% เนี่ยเราเกี่ยวข้องกับ2กลุ่มเองคือกลุ่มครอบครัว แล้วก็กลุ่ม องค์กรคือบริษัทในครอบครัวนี่ก็ความกตัญญูนี่ก็สำคัญฉะนั้น ส่วนตัวเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะตอบแทนยังไงแล้วก็ทำยังไงให้ครอบครัวเนี่ย มั่นคงแล้วก็ ทำแต่สิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้น อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของบริษัทหรือองค์กร องค์กรที่เราทำเนี่ยเราถือว่า มีส่วนที่สร้างให้เรามีความมั่นคงทางหน้าที่การงานมีความมั่นคงทางการเงิน มีส่วนที่ทำให้ครอบครัวเราดีด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ทุ่มเทและทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะเพื่อตอบแทนองค์กร คนดีมีความรู้สึกในใจอยู่ตลอดเวลาว่า จะต้องตอบแทนคุณของผู้มีพระคุณอย่างไงนะฮะ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยแสดงออกแสดงการกระทำต่างๆออกไปเนี่ยในสิ่งที่มัน สร้างสรรค์ในสิ่งที่มันดีต่อคนที่เราเกี่ยวข้องด้วยตลอดเวลา